ไว้เล่นน้ำ
ครับก็ขอ
ธรรมชาติในของฟงของของ
สวัสดีกับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ อยู่กับช่องน้อยหน่งคนข้างคลองนะครับ วันนี้พาพี่ๆน้าๆทุกท่าน มาออกหมายที่ บ่อดินบ่อดินบ่อทรายธรรมชาตินะครับแถวๆอยุธยานะครับ เพราะว่าก็ตามคลิปของนบังนะครับนบังตัวกลมฟิชชิ่งมานะครับ วันนี้ ก็เลยมาลองดูมีเวลามีโอกาสก็เลยมาลองดูสำหรับวันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้มากับน้าโจ้ครับ น้าโจ้คนทำมาหากิน วันนี้ก็มากันสองคนนะครับ เป็นบ่อน่าจะเป็นบ่อทรายธรรมชาตินะครับ แต่ว่า อยู่แถวๆอยุธยานะครับ แต่ว่าพิกัดเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวพี่ๆน้าๆท่านใดสนใจก็ตามเข้ามานะครับ ตามไปดูในใต้คลิปนะครับ ว่าผมจะทิ้งผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปดูสภาพหมายกันก่อนนะครับ ว่าหมายของเราวันนี้เป็นยังไงครับ ไปดูสภาพหมายกันก่อนครับ ครับก็สภาพหมายของเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบ่อทรายธรรมชาตินะครับ ก็น้าโจ้ก็จะลงข้างๆกันนะครับ อยู่ด้วยกันเบ็ดสิบคันวันนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับหมายวันนี้ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าครับผม
เสียงกันแทรกกันเนาะกลางแอร์วัด อยู่วะ อยู่วะ โอ้ ฟังไก่บ่นั่นเนาะ ฮะ ไปยัง โอ้ตัวใหญ่มาเจ๊
มาแล้วตัวแรกโอ้ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ชั่วโมงแล้วเหรอโอ้โห กลาง กลางป่าบัว อืม อะไรยังเนาะ ปลาหมอ นาโนนี่ปลาหมอครับผม
มาแล้ว
โอ้ ปลาหมอตัวยังใหญ่เลยครับผมโอ้ อืมเดี๋ยวได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะแซงหน้าไปซะแล้ว
ทีเด็ดมาแล้ว ทำงานแล้วเห็นไหม
โอ้ เอ้ย เฮ้ย กล้องเปิดมาแล้วเนอะเปิดอยู่
ของเท่ของเท่ ไซส์ใหญ่เลย
เดี๋ยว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  โอ้ คว้างไปไกลๆก่อนแล้วสามคันเนี่ย ไหน เออ
ครับก็หลังจากที่เรา ลงเบ็ดได้สักพักหนึ่งนะครับตอนเช้าก็ ถือว่าเงียบนะครับเงียบมากด้วยนะครับเพราะว่า ไม่คันเบ็ดไม่กระดิกเลยนะครับพอผ่านจาก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับปลาก็เริ่มที่จะกินนะครับก็ต้อง ต้องหาจุดกินนะครับตีทั้งตีใกล้ตีไกลนะครับ ต้องหาว่าจุดปลาเข้าตรงไหนกินตรงไหนนะครับกว่าจะหาเจอก็ ก็นานพอสมควรนะครับกว่าจะเจอตัวปลาปลาตัวแรกมาก็เป็นชั่วโมงนะครับหลังจากที่ ลงเบ็ดตอนตอนเช้าตอนประมาณสิบโมงนะครับแต่ว่าฝั่งตรงนาโจ้เนี่ยคือจะกินตั้งแต่ลงตั้งแต่ตอนเช้านะครับ
ที่ใกล้อะ
ตีใกล้นะครับกินติดกัน คือไม้ต่อไม้นะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของผมก็คือจะเงียบยาวเลยนะครับ แต่ว่าพื้นที่น่ะติดกันนะครับ ไม่ได้ห่างกัน แต่ว่าจะเข้าอยู่ฝั่งเดียวนะครับ พอฝั่งผมก็ประมาณเป็นชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้เห็นปลาตัวแรกนะครับ แต่ว่าก็ยังก็ยังตามกันอยู่ครับวันนี้ น่าจะตามกันยาวๆทั้งวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับ
เฮ้ย ของเขาดีจริง
ปลานิลนะครับน้องนะโอ้ ของแท้
ๆมันบ่เกี่ยวกับใกล้กับไก่ละมั้งเนาะ
ใส่ใส่เริ่มล้นแล้วนะ ปลาหมอครับน้องนะโอ้
อ้วนตับโอ้ใส่งามเลยเนาะ
อ้วนเลย
อืมอืม สวิงมาน้องสวิงวะ
ไม่ใช่จนแล้วเนี่ยนะ
โอ้ น้าน้องได้ปานนี้นะครับผม โอ้
ปลานิลน้อยครับ
แต่เหมาะขนาดเลยนะใต้ห่มไม้เนาะ เออ
ปลาหมอแล้วครับ
สวย
ใช้เหยื่อยี่ห้ออะไรครับ
ๆว้าโอ้ มันจักไส้เดือนนะเนาะ กินไส้เดือนนะ โอ้ใส่งามเลยว่ะ
ครับ ปลาหมอครับ ไซส์อย่างสวยเลย ครับวันนี้ก็ ปลาหลักๆเลยสำหรับวันนี้ก็เป็นปลาหมอนะครับ ปลาหมอ จะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีปลานิล ไซส์เล็กๆปนเข้ามาบ้างนะครับ แต่ว่าจะเป็นปลาอย่างอื่นไม่ค่อยมีครับ เป็นปลาตะเพียนปลา อย่างอื่นจะไม่ค่อยมีมีแต่ปลาหมอที่เป็นหลักๆเลย แล้วก็มีปลานิลบ้างนะครับปนมาแต่ว่าหลักๆก็เป็นปลาหมออย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าปลาหมอก็ไซส์สวยอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไซส์เล็กๆนะครับผม
กลายเป็นเข้าไปสำรวจไม้เลยบัด โอ้ ของแท้
ปลาหมอ
ได้สวยๆเลย
ปลาหมอทั้งนั้นเลยครับวันนี้ ทำอะไรกิน
อ๋อไม่ได้ตักกับเราเนาะ ตักมาได้เลย โอ้
ว้าว
โอ้ย
ปลาหมออีกแล้วครับ สวยงาม
โอ้ยมันจะของแท้ใช่งามอยู่เลย
ปลาหมอแล้วครับ ไซส์สวยงาม
เจ็บเลือดแล้วเนาะ ลงสักได้
ครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วเรามาตั้งแต่สิบโมงนะครับตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงกว่าๆแล้วนะครับก็คงจะต้องกลับนะครับเพราะว่า มาไกลนะครับวันนี้ <laughs> ออกหมายไกลไปนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็สำหรับ ผลงานวันนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาหมอนะครับก็จะมีปลานิล มาบ้างปะปายนะครับส่วนมากก็จะเป็นปลาหมอเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ หมาย บ่อดินอยุธยานะครับวันนี้ใคร จะมาก็ ขอฝากนะครับเรื่องความสะอาดนะครับ เพราะว่าเราเอามากินได้พอตอนกลับเราก็ต้อง ทำความสะอาดพื้นที่นะครับเพื่อที่เพื่อที่จะรักษาหมายไว้ตกปลาไว้ไปนานๆนะครับสำหรับหมายนี้ก็ ขอฝากเรื่องความสะอาดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับวันนี้ผลงานรวมสองคนกับน้าโจ้คนทำมาหากินนะครับเพราะว่าวันนี้มาด้วยกันแล้วก็ลงด้วยกันนะครับ
เบ็ดคนละห้าคันเนาะ
เบ็ดสิบคันนะครับคนละห้าคันนะครับก็มาชมผลงานกันครับว่าวันนี้ผลงานรวม
คนละห้า
จะเป็นยังไงจะ หมานหรือเปล่านะครับไปชมผลงานกันครับ ครับก็สำหรับ ผลงานรวมสองคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของน้าโจ้นะครับ ก็จะเป็น ปลาหมอนะครับ ปลาหมอจะเป็นส่วนใหญ่ก็มีปลานิลบ้างนะครับ ก็ผลงานก็ประมาณนี้ครับ ครับผมก็สำหรับผลงานรวมทั้งสองคนวันนี้ก็ เป็นปลาหมอซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นปลาหมอไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ ปะปนกันไปนะครับเราก็จะคัดเอาแต่ไซส์ใหญ่ๆไปไซส์เล็กเราก็ปล่อยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะสี่โมงแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากนะครับช่องน้อยหน่องคนข้างคลองนะครับฝากพี่ๆนะกด ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า หมายหน้าหมายต่อไปเราจะพาพี่ธนาไปที่ไหนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ด้านหลังนะครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นสำหรับ หมายบ่อดินที่อยุธยาวันนี้นะครับบรรยากาศดี นะครับตอนเย็นก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามัน น้าท่านไหนที่จะมาก็เตรียมร่มด้วยนะครับเพราะว่า เป็นที่โล่งไม่มีต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่ๆน้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีมีความสุขสำหรับพี่ๆน้าทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยป่ะเอาบัตร